วิธีการเลือกซื้อนะครับสเปรย์ที่ทำให้รักแร้ไม่ดำก็คือว่าอันแรกนะครับจะต้องไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์หรือน้ำหอมครับสิ่งที่ผมพูดนะครับบางคนก็อาจจะขัดใจในคำพูดที่ผมพูดเนาะแต่จริงๆแล้วคือเราไม่สามารถรู้ได้เลยครับว่าเราเป็นคนที่แพ้แอลกอฮอล์หรือน้ำหอมซึ่งปกติแอลกอฮอล์น้ำหอมเนี่ยมันจะใส่มารวมกันในผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายโดยเฉพาะรูปแบบของสเปรย์ซึ่งนิยมใส่กันมากครับเพราะว่าเมื่อใส่ไปปุ๊บเนี่ยจะทำให้ถูกใจครับมันหอมไงถูกไหมครับแต่ถ้าหากเราแพ้ขึ้นมาล่ะแน่นอนอยู่แล้วครับว่า มันย่อมทำให้เกิดรอยดำเกิดขึ้นครับเพราะเกิดจากการแพ้สะสมนั่นเองนะครับผมและหลายคนผมมั่นใจครับเมื่อซื้อสเปรย์มาแล้วครับก็อยากใช้ให้หมดกระป๋องครับเพราะว่าเสียดายไงเพราะเราซื้อมาแล้วถูกไหมครับและประการถัดมานะครับตัวของสเปรย์ที่ดีนะครับควรจะไม่ทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเมื่อใช้ไปแล้วเกิดการสะสมบริเวณใต้ผิวหนังครับทำให้เกิดเป็นมะเร็งหรือก่อโรคผดขึ้นครับซึ่งหลายแบรนด์เนี่ยมักจะเจอปัญหาตรงนี้ครับเพราะว่าจะเน้นที่ดับกลิ่นกายอย่างเดียวแต่ไม่ได้สนใจเรื่องอย่างอื่นนะครับประการที่3นะครับตัวของผลิตภัณฑ์เองรูปแบบสเปรย์เนี่ยต้องไม่ทำให้ก่อให้เกิดปัญหาเสื้อผ้ากับเครื่องใช้ที่เราใช้ด้วยถ้าหากว่าเกิดสีขึ้นมาอ่ะคุณพ่นไปปุ๊บกลายเป็นสีเหลืองติดเสื้อเงี้ยเอาใส่เสื้อสีขาวอย่างผมเนี่ยอ่ะใส่เสื้อเภสัชอย่างผมเนี่ยอ่ะสีเหลืองติดเสื้อเนี่ยถามว่าโอเคไหมแน่นอนครับเราอาจจะทนใช้ครับแต่เวลาที่เราทำความสะอาดล่ะมันก็จะติดเป็นคราบถาวรไปเลยครับทำให้เสื้อตัวนี้ก็คือเสียไปเลยเวลาเกิดยกแรกขึ้นมาว้ายตายแล้วมันเหลืองเงี้ยเราก็คงไม่อยากใช้ครับและก็ประการสุดท้ายครับจะต้องสามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัยครับถ้าหากใครนะครับที่ใช้สเปรย์อยู่นะครับแล้วเข้าเกณฑ์ทั้ง4ข้อนี้นะครับเลือกใช้เลยครับแต่ถ้าหากว่ายังหาไม่ได้นะครับผมอยากแนะนำครับนี่เลยครับสเปรย์น้ำกายรีเฟรชนะครับไม่ก่อให้เกิดปัญหาอย่างที่ผมกล่าวมาข้างต้นอย่างแน่นอนครับ